เนื้อหาหลักที่เราจะมาพูดในวันนี้แน่นอนว่าเราจะมาพูดถึงการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่เพิ่งสิ้นพระชนม์ไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาเนาะและคนส่วนใหญ่นั้นนะก็จะมองไปถึงพิธีในการฝังพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสและรวมถึงการเลือกสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่หรือว่าโป๊ปองค์ใหม่ แต่ว่าสิ่งที่ผมกลับมานั่งนึกอีกทีเนาะแล้วคิดว่าน่าจะสำคัญก็คือว่าการสิ้นพระชนม์ของโป๊ปนั่นน่ะถือว่ามันส่งอิทธิพลไปทั้งทั่วโลกเนาะว่าไม่ว่าจะจากมุมไหนของโลกอ่ะก็สามารถรับรู้และรู้สึกได้ถึงการสิ้นพระชนม์หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ มันนำมาสู่คำถามที่ว่าทำไมโป๊ปถึงมีอิทธิพลต่อโลกมากขนาดนั้น ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยเราจะมาพูดถึงเหตุผลต่างๆเนี่ยที่เราจะมาพูดกันต่อจากนี้นะว่าทำไมสมเด็จพระสันตะปาปาหรือโป๊ปเนี่ยถึงมีอิทธิพลกับโลกใบนี้มากขนาดนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นประมุขแห่งศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเท่านั้นที่ไม่ได้หมายถึงคนศาสนาอื่นด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเราจะมาพูดกันในเหตุผลเหล่านี้กันนะครับ
อ่าฮ่าก่อนจะดูวิดีโอนี้ยังไม่ได้ Subscribe Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่างแรกเลยก็คือว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่เพิ่งสิ้นพระชนม์นั่นน่ะถือว่าเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาหรือโป๊ปที่มาจากลาตินอเมริกาเป็นคนแรกและเป็นคนแรกในรอบ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ไม่ใช่คนยุโรป แน่นอนว่าการอยู่ในอำนาจของโป๊ปฟรานซิสเนี่ยอยู่มา สิบสอง ปีนั้นน่ะถือว่ามีบทบาทที่ค่อนข้างโดดเด่นและทรงอิทธิพลต่อโลก นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงสนใจว่าทำไมโป๊ปถึงมีอิทธิพลกับโลกมากขนาดนี้เนาะแต่ว่าการจะหาคำตอบนั้นน่ะผมไม่ได้หาคนเดียว แต่ว่าผมถามเพื่อนว่าเพื่อนท่านเนี่ยก็คือว่าถามว่าทำไมโป๊ปถึงมีอิทธิพลต่อโลกมากขนาดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนคนนี้ก็คือ ChatGPT นี่เอง ซึ่งผมได้ถามคำถามเรียบร้อยไปแล้วนะว่า why is the Pope so influential in the world ก็คือว่าทำไมโป๊ปถึงมีอิทธิพลมากกับโลกถึงขนาดนั้นนอกว่าเขาก็ให้เกริ่นนำก็คือว่าโป๊ปนั้นนะมีอิทธิพลในโลกนั้นนะคือมีหลายอย่างรวมกันก็คือเหตุผลด้านศาสนาศีลธรรม ด้านประวัติศาสตร์และรวมถึงด้านการเมือง แน่นอนว่าอิทธิพลเนี่ยมันนอกเหนือจาก Catholic Church ก็คือว่าแน่นอนว่าโป๊ปเนี่ยเป็นประมุขแห่งศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเท่านั้น แต่ว่าอิทธิพลของโป๊ปนั้นน่ะนอกเหนือไปจากโรมันคาทอลิก ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลต่ออิทธิพลของโลกหรือว่าอย่างมีนัยสำคัญ อย่างแรกเลยก็คือ global religious leadership ก็คือความเป็นผู้นำทางศาสนาในระดับโลก หมายความว่าอย่างแรกเลยก็คือข้อแรกที่เขาให้เนาะ ChatGPT ก็ให้คือโป๊ปนั่นน่ะเป็นประมุขของนิกายโรมันคาทอลิก ซึ่งมีมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านคนที่เป็นนิกายโรมันคาทอลิกทั่วโลก ซึ่งหมายความว่าเป็นองค์กรทางศาสนาเดียวที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก ไอ้เรื่องเนี้ยมันชัดเจนก็คือว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าแน่นอนว่าคนอาจจะแบ่งว่าจำนวนคนนับถือศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามซึ่งเป็นสองศาสนาที่มันมีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก แต่อย่างไรก็ตามนั้นน่ะองค์กรศาสนาที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลกอ่ะก็กลายเป็นศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก แน่นอนว่าความที่มันเป็นหัวเดียวก็คือ Bishop of Rome หรือว่าสมเด็จพระสันตะปาปาหรือว่าโป๊ปเนี่ยมันทำให้เหมือนว่าเป็นการรวมศูนย์หนึ่งเดียวของอ่าศาสนิกชนที่เป็นนิกายโรมันคาทอลิกนั้นนะและมันมีหลากหลายประเทศและไอประเทศต่างๆเหล่านี้ถึงแม้ว่าโป๊ปอยู่ในนครรัฐวาติกันที่มีพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งตารางกิโลเมตรก็จริงแต่ว่าในด้านทางการเมืองและเขตแดนอ่ะมันเป็นแค่นั้นแต่ว่าอิทธิพลที่โดยเฉพาะด้านศาสนานั้นน่ะมันแพร่กระจายไปทั่วโลกโดยเฉพาะคนที่นับถือโรมันคาทอลิกที่มีจำนวนอย่างที่บอกว่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ความที่มันมีหัวเดียวอ่ะหัวเดียวแบบหัวใหญ่อย่างโป๊ปเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนว่ามันค่อนข้างมีอิทธิพลต่อ กำหนดทิศทางของศาสนาจักรโดยเฉพาะโรมันคาทอลิกมันมีอิทธิพลกับคนที่นับถือนิกายเนี่ยเป็นจำนวนมากอ่ะแน่นอนว่ามันมีโปรเตสแตนต์แต่โปรเตสแตนต์นั่นนะถ้ารวมที่ไม่ใช่โรมันคาทอลิกมันใหญ่แต่ว่าถ้าแบ่งตามนิกายย่อยๆๆๆอ่ะโปรเตสแตนต์มันเยอะกว่าอยู่แล้วนี่ก็ไม่รวมถึงอิสลามที่ไม่ได้มีหัวใหญ่ทางด้านศาสนามากขนาดนั้นทำให้การรวมกลุ่มรวมก้อนมันไม่ได้เป็นปึกแผ่นมากขนาดนั้นเท่ากับคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่มีโป๊ปเป็น head เป็นประมุขเหนืออยู่คนเดียวเนาะมันทำให้เกิดความโดดเด่นในส่วนนี้อันเนี้ยผมเห็นด้วยอย่างต่อมาก็คือ Catholic look to the Pope the spiritual successor of Saint Peter ที่ถูกแต่งตั้งโดยพระเยซูหมายความว่าคนคาทอลิกมองว่าโป๊ปนั่นน่ะเป็นผู้สืบต่อทางด้านความเชื่อจากเซนต์ปีเตอร์ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าถูกแต่งตั้งโดยพระเยซูซึ่งเป็นหัวหน้าคนแรกของศาสนาจักรนี้อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อหนึ่งที่ผูกโยงมากับอ่าสนับสนุนว่าการที่มันมี follower ก็คือผู้ติดตามผู้นับถือคาทอลิกเยอะขนาดเนี้ยก็คือเชื่อว่าเป็นผู้สืบต่อมาจากเซนต์ปีเตอร์ที่ถูกแต่งตั้งโดยพระเยซูซึ่งผมไม่รู้ว่ามันถูกมันผิดเนาะแต่ว่าก็ถูกมองได้ว่าได้รับบัญชาจากพระเจ้ามาอีกทีหนึ่งในการที่แบบว่าจะเป็นประมุขแห่งโรมันคาทอลิกเนาะซึ่งมันก็เห็นได้จากการที่จะมีการเลือกพระสันตะปาปาต่อจากนี้เนาะที่ว่า เน้นความบริสุทธิ์ก็คือว่าแยกคณะผู้เลือกตั้งไว้แยกออกต่างหากเพื่อความบริสุทธิ์และเหมือนบอกว่าเป็น บัญชาพระเจ้าอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งผมไม่ได้มีความรู้เรื่องคริสตศาสนาผมก็ไม่สามารถตอบได้ดีมากขนาดนั้นอย่างต่อไปเลยก็คือคำสอนของเขาเนี่ยก็คือว่ามันมีอำนาจในการชี้นำต่างๆในการเชฟก็คือการที่กำหนดกรอบว่ามุมมองของ catholic ในเรื่องของศีลธรรม แล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็เทววิทยานั่นนะมันเป็นยังไงแน่นอนว่าสิ่งที่ผมพูดก่อนหน้านี้ก็คือว่า roman catholic นั่นน่ะมีหัวเดียวที่ชัดเจนก็คือว่าโป๊ป โป๊ปก็คือพระสันตะปาปานั่นน่ะก็เลยมีอำนาจในการที่จะสามารถกำหนดทิศทางของศาสนาจักรโรมันคาทอลิกไปได้เพราะข้อนี้เคลียร์เนาะสำหรับ ChatGPT ในข้อนี้อย่างที่สองก็คือ moral authority หรือว่าอำนาจทางศีลธรรม แน่นอนว่าเนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือโป๊ปนั่นนะมักจะมีมุมมองที่มันเกี่ยวข้องกับการเห็นอกเห็นใจทางศีลธรรมไม่ใช่แค่ catholic แต่ว่ารวมถึงผู้คนที่มีความเชื่ออื่นด้วยอ่ะอย่างที่สองก็คือการที่โป๊ปนั่นน่ะ พูดเกี่ยวกับประเด็นทางโลกโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิอากาศอ่าโลกร้อนความยากจนการอพยพหรือว่าประเด็นต่างๆสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆก็คือเหมือนว่าโป๊ปมี ประเด็นที่บอกว่าพูดออกมาส่งเสียงออกมามันสามารถทำได้แล้วก็อย่างที่สามก็คือว่าไม่ใช่แม้แต่คน catholic ก็นับถือ โป๊ปในฐานะบุคคลที่ส่งเสริมสันติภาพความเห็นอกเห็นใจรวมถึงความยุติธรรมแน่นอนว่าผมว่ามองว่าข้อเนี้ย มันสืบเนื่องมาจากข้อแรกก็คือความเป็นผู้นำทางศาสนา ซึ่งการที่มันเป็นผู้นำทางศาสนานั้นน่ะมันสามารถที่จะแสดงออกมาเนาะแน่นอนว่ามันก็มีหมวกทางศาสนาในการที่จะแบบว่า เห็นอกเห็นใจคนอื่นหรือว่าสามารถพูดในประเด็นทางสังคมต่างๆอะไรได้ซึ่ง ตัวโป๊ปนั่นน่ะก็มีแบบว่า มีความที่คนนั้นน่ะจะสามารถเชื่อในระดับหนึ่งว่าการที่จะลงไปทำจริงๆนั้นน่ะมันเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าสามารถโน้มน้าวให้คนสามารถ อ่าคล้อยตามได้มากกว่าอย่างที่สาม พี ที ให้ก็คือ Head of State Vatican City ก็คือความเป็นประมุขแห่งรัฐแน่นอนว่า สิ่งที่สมเด็จพระสันตะปาปาหรือโป๊ปนั้นน่ะต่างจากคนอื่นๆผู้นำทางศาสนาอื่นๆก็คือว่าการที่มีรัฐอธิปไตยเป็นของตัวเองคือนครรัฐวาติกัน อ่ะให้ข้อแรกเหตุผลแรกของนี่ก็คือว่า โป๊ปมีอำนาจอธิปไตยก็คือนครรัฐวาติกันซึ่งเป็นรัฐ อิสระที่เล็กที่สุดในโลกอ่าอย่างที่หนึ่งเนาะอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้อย่างที่สองก็คือในฐานะผู้นำของโลกเขาสามารถพบประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีรวมถึงองค์การระหว่างประเทศอย่างเช่น ยู เอ็น ได้อย่างที่สามก็คือ The Holy See ก็คือว่าสันตสำนักซึ่งสันตสำนักมันเป็น สิ่งที่เรียกว่ารัฐบาลของ vatican city แน่นอนว่าสันตสำนักนั้นนะก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศซึ่งทำให้โป๊ปนั้นน่ะ มีช่องทางทางการเมืองที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ ผมมองในส่วนนี้ว่า คือผมซื้อในประเด็นข้อที่หนึ่งมากกว่าคือข้อที่หนึ่งก็คือความเป็นผู้นำผ่านทางศาสนานั้นน่ะมันทำให้โป๊ปนั่นน่ะมีอำนาจทางศีลธรรมในการที่จะพูดอะไรต่างๆออกมาแล้วมันกลายเป็นประเด็นทางสังคมได้และไอการที่มีอำนาจอธิปไตยอันเนี้ยเป็นจุดเด่น ที่ผู้นำทางศาสนาศาสนาอื่นนั้นน่ะไม่มีแต่สิ่งที่ โป๊ป มีความโดดเด่นก็คือผมมองว่าเป็นตัวของโป๊ปเองที่จะสามารถ กำหนดทิศทางหรือว่าพูดสิ่งต่างๆออกมาที่มันกลายเป็นประเด็นต่างๆที่ทำให้คนนั้นน่ะสนใจและนำไปใช้ต่อได้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของโป๊ปเองอย่างเช่น สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่เพิ่งสิ้นพระชนม์ไปเนี่ยก็ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการพูดในเรื่องต่างๆอย่างเช่นเรื่องของ climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่างๆสิทธิมนุษยชนสงครามอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึง แอล จี บี ที ก็ถือว่าออกมาพูดในหลายๆกรณีถึงแม้ว่าก็จะมีกรณีอื้อฉาวในบางอย่างแต่ว่าซึ่งความพยายามในการออกมาพูดของโป๊ปนั่นนะก็ถือว่าเป็น มุมใหม่ในสมัยของโป๊ปฟรานซิสเนาะที่ออกมามันก็ทำให้ มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นและการสิ้นพระชนม์นั้นนะมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่แบบว่า ค่อนข้างมีอิทธิพลสำหรับอ่าโลกใบนี้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่ catholic ก็ตามโอเคมาดูข้อต่อไปก็คือ มรดกทางประวัติศาสตร์ในส่วนนี้ก็คือว่ารัฐที่มันเป็นสันตะปาปานั้นน่ะมีอายุมากกว่า สองพัน ปีทำให้เป็นสถาบันที่ เก่าแก่ที่สุดที่ดำเนินอยู่ในโลกใบนี้ในทางประวัติศาสตร์นั้นน่ะ โป๊ป มีบทบาทสำคัญในการกำหนด ประวัติศาสตร์การเมืองวัฒนธรรมและการทูตของยุโรป และข้อสุดท้ายก็คือว่า ขนบธรรมเนียมที่มีอย่างยาวนานนั้นน่ะมันทำให้ มีแบบว่าการแบ่งอำนาจทางสถาบันและก็ทางสัญลักษณ์ที่ยังคง มีอยู่ทุกวันนี้ซึ่งอันเนี้ยมันก็สามารถอธิบาย ได้เช่นเดียวกันเนาะว่าแน่นอนว่า ชัดเจนที่สุดก็คือยุคกลางยุคกลางที่ศาสนาจักรนั้นน่ะมีอิทธิพลมากที่สุดในยุโรปในช่วงนั้นสามารถกำหนด หาความเป็นแบบว่าศาสนาของแต่ละรัฐได้เนาะก็คือหมายความว่าในแต่ละรัฐของยุโรปนั้นน่ะทางการเมืองอ่ะก็มีเจ้าผู้ปกครองมีกษัตริย์จักรพรรดิอะไรปกครองต่อไปแต่ในทางศาสนานั้นน่ะก็คือรัฐสันตะปาปานั้นน่ะเข้าไปมีบทบาทไม่ใช่แค่พื้นที่ของตัวเองแต่ว่าเป็นพื้นที่ทางศาสนาในทุกพื้นที่ที่เป็นคริสตศาสนาที่กษัตริย์นั้นน่ะนับถือศาสนาคริสต์ โดยเฉพาะ romanคาทอลิกนะก็เลยมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของ ประวัติศาสตร์ยุโรปแน่นอนว่าความที่ กำหนดนั้นนะมันก็ทำให้กษัตริย์ต่างๆนั้นนะก็พยายามที่จะปลดแอกจากศาสนาจักรซึ่งมันก็มีความพยายามหลายครั้งและซึ่งสุดท้ายอ่ะมันก็สำเร็จผ่านสิ่งที่เรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันนี้สิ่งที่เห็นชัดเจนว่าความพยายามในการละแยกรัฐออกจากศาสนาด้วยการและทำให้กษัตริย์นั้นนะมีอำนาจสูงสุดมันก็คือหนึ่งในพัฒนาการถึงแม้ว่า ศาสนามันจะไม่ได้มีอิทธิพลต่อการเมืองมากขนาดนั้นซึ่งโดยเฉพาะ รัฐที่นับถือศาสนาคริสต์ในยุโรปต่างๆนอกยุโรปที่นับถือพวกเนี้ย แต่ว่า ศาสนาก็ได้ปรับตัวตัวเองให้กลายเหมือนเป็นองค์กร ทางศาสนาที่ยังคงทรงอิทธิพลจนถึงปัจจุบันนี้ความที่มันยังขลังอยู่อ่ะมันยังสามารถซื้อได้ ในแบบว่าหมู่ศาสนิกชนที่ยังมีศรัทธาแรงกล้าการสุดท้ายก็คือ influence in public discourse ก็คือความที่มีอิทธิพลใน วาทกรรมทางสาธารณะอาจจะแปลแบบนี้ก็คือว่า โป๊ปยุคสมัยใหม่โดยเฉพาะโป๊ปฟรานซิสอ่าอันนี้ ChatGPT เน้นมาเลยว่าเป็นโป๊ปฟรานซิสก็คือว่ามี บทสนทนา ที่ค่อนข้างยังคงที่แบบว่า active ก็คือยังคงมีอย่างสม่ำเสมอต่อโลกใบนี้อันเนี้ยหมายความว่าโป๊ปฟรานซิสนั่นน่ะในส่วนหนึ่งก็คือว่ากลายเป็นที่รู้จักในการชี้ประเด็นในด้านทางความยุติธรรมสังคมความรับผิดชอบต่อสภาพอากาศรวมถึงอ่าศาสนาจักรนั้นน่ะที่มันค่อนข้างรวมเป็นน้ำหนึ่งมากขึ้นอ่านี่ก็คือเหตุผลของ ChatGPT แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า message ของโป๊ปนั้นน่ะ มักจะเป็นไวรัล และ spark global debate ก็คือว่าประเด็นที่โป๊ปฟรานซิสออกมาพูดแต่ละประเด็นนั้นน่ะมันกลายเป็นประเด็นที่ ถกเถียงกันโดยเฉพาะ แอล จี บี ที ก็ด้วยนะ climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพทางอากาศสงครามอย่างล่าสุดก็คืออิสราเอลฮามาสก่อนสิ้นพระชนม์อันนี้ก็ด้วยเช่นเดียวกันและมีบทบาทในทางสื่อก็นี่ก็เป็นสิ่งที่โดดเด่นผมไอเนี้ยผมเห็นด้วยว่าเออโป๊ปมีอิทธิพลเพราะว่ามันมี อิทธิพลในทางนี้แต่สรุปสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่ ChatGPT ให้มาห้าเหตุผลที่พูดมาตลอดเนี่ยสำหรับผมอ่ะผมมองว่าเป็นสองประเด็นใหญ่ๆ ก็คือหนึ่งก็คือประเด็นความเป็นผู้นำทางศาสนาโลกเนาะก็คือว่าการที่โรมันคาทอลิกนั้นน่ะมีหัว หัวเดียวอ่ะก็คือตัวโป๊ปนั่นน่ะมันทำให้ คนนั้นน่ะสามารถพุ่งตรงไปที่โป๊ปได้เนาะในฐานะประมุขของศาสนาเพียงหนึ่งเดียวของนิกายโรมันคาทอลิกเนาะซึ่งมี ผู้ นับถือมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนก็ตามเนาะมันส่งผลต่ออำนาจในสิ่งที่แบบว่าเมื่อโป๊ปพูดออกมานั้นน่ะ ข้อความแต่ละข้อความนั้นนะมันทรงพลังและมันสามารถมองถึงด้านกำหนดศีลธรรมประเด็นของโลกต่างๆมันสามารถมองได้จุดนี้และสิ่งที่มันทำให้ อ่าข้อความแต่ละข้อความของโป๊ปนั่นน่ะมันส่งอิทธิพลก็คือว่าความที่มันมีมรดก มีอิทธิพลมาอย่างยาวนานมากกว่า สองพัน ปีตั้งแต่เซนต์ปีเตอร์ เป็นประมุของค์แรกเนาะจนมาถึง pope ฟรานซิสที่เพิ่งสิ้นพระชนม์นั้นน่ะ ผมมองว่าความที่มันเป็นประมุขเดี่ยว ของโป๊ปนั่นน่ะ และประกอบกับที่ผู้ศรัทธานั้นน่ะมีเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะโลกตะวันตกที่ค่อนข้าง อ่ากำหนดทิศทางความเป็นไปของโลกจากยุโรปสู่โลกอเมริกาต่างๆเนาะความที่ ความที่โลกคริสตศาสนานั้นน่ะมันค่อนข้างปกคลุมและกำหนดทิศทางทั่วโลกนั้นน่ะผมมองว่ามันทำให้โป๊ปนั่นน่ะมีสถานะที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นเนาะถึงแม้ว่าคนที่นับถือศาสนาคริสต์จะไม่ใช่ส่วนใหญ่ของโลกแต่การที่ประเทศใหญ่ๆนั้นน่ะ มีคนที่นับถือศาสนาคริสต์ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ catholic ก็ตามนั้นน่ะมันก็สามารถส่งอิทธิพลได้ไปทั่วโลกผมมองว่าเหตุผลที่มาก็คือว่า ประเทศ ที่นับถือศาสนาคริสต์นั้นน่ะมันส่งอิทธิพลไปถึงการที่โป๊ปนั้นน่ะมีอิทธิพลมากยิ่งขึ้นในการที่จะแสดงออกหรือทางด้านศาสนาหรือว่าในปัจจุบันอย่างเช่น pope ฟรานซิสที่มี เรื่องเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมด้วยมันทำให้ โป๊ปนั่นน่ะมีความสำคัญแล้วก็มีอิทธิพลในโลกในการแบบว่าส่งเสียงต่อประเด็นต่างๆของโลกรวมถึงการที่ จะสามารถกำหนดทิศทางโดยเฉพาะด้านศาสนาแต่ผมมองว่าด้านการเมืองนี่แหละที่แบบว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศาสนาแต่ว่า มีอิทธิพลมากในการเรียกร้องเช่นเดียวกันเนาะจากการที่เป็นประมุขทางด้านศาสนา หนึ่งและอย่างที่สองก็คือว่าการที่ ประเทศชั้นนำนั้นนะนับถือศาสนาคริสต์มันก็เลยส่งอิทธิพลไม่มากก็น้อยและมันนำมาสู่ถึงบ้านเราที่ถึงแม้ว่าบ้านเรานั้นนะ ก็จะนับถือพุทธกันหมดแต่ว่าการรับรู้ข่าวนั้นนะ คือมันก็รับรู้ มาด้วยกันทั้งหมดเนาะจากอิทธิพลที่ไม่ใช่อิทธิพลด้านศาสนาอย่างเดียวแต่เป็นอิทธิพลทางด้านการเมือง ที่โดยเฉพาะมหาอำนาจที่มันมี ส่งอิทธิพลจากผ่านโป๊ปมาถึงถึงมือเรา ผ่านข่าวที่เราเห็นมันก็เลยมีอิทธิพลมากขนาดนั้นนี่เราก็อาจจะติดตามเรื่องของการเลือกสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ใหม่อะไรแบบนี้งานพิธีศพอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบว่าเป็นการติดตามที่มันเป็นทอดทอดทอดกันไปเรื่อยๆมันก็เลยส่งอิทธิพลมากขนาดนั้นนะครับ